สวัสดีเพื่อนๆกลางแดดเปรี้ยงๆกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้นะคะ อากาศร้อนมากนะคะ วันนี้ ทางสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกสลัดหน้าร้อนนะคะ ว่าเราปลูกยังไงแบบวิธีหว่านนะคะ ค่ะนี่คือสลัดนะคะ ต้นกล้าสลัดที่เราปลูกลงแปลงโดยที่เราไม่ได้ แช่เมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ คือเรา ปรุงดินแล้วก็นำเมล็ดพันธุ์สลัด เป็นผักกาดหอมนะคะ สลัดที่เราเรียกว่าผักกาดหอมนะคะ นำมาลงแปลงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วหน้าร้อนเราไม่มี หลังคามุงนะคะ เราไม่ได้ทำหลังคา แต่ว่าเรา คิดว่าการทำสลัดหน้าร้อนนะคะ น้องเขาก็ต้องการ อุณหภูมินะคะ แล้วก็ต้องการแสงแดดที่ รำไร เพื่อที่จะไม่ให้กลีบใบของน้อง เสียหายนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ น้องกำลังแตกใบเลี้ยงได้ใบจริงได้1ใบนะคะ ลงได้2อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ที่เราปลูก ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็งอกดีด้วยนะคะ ที่เราหว่านเมล็ดลงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วสังเกตว่าแดดร้อนๆเนี่ย ดินที่เราปลูกนะคะ เขายังชื้นอยู่นะคะ ยังชุ่มอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ในทางสวนจะรดเฉพาะตอนเช้านะคะ ตอนเย็นเราจะไม่รดน้ำให้นะคะ เพราะว่า ช่วงอากาศมันเป็นอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เกรงว่า ดินจะชื้นเกินไปแล้วจะทำให้ น้องเกิด เชื้อราบนโคลนนะคะ จะทำให้น้องรากเน่าโคลนเน่า และทำให้น้องตายนะคะ เพราะว่าน้องได้รับความชื้นมากเกินไปนะคะ สำหรับเราเทคนิคที่เราปลูก แล้วก็งอกดี แบบนี้นะคะ เราก็จะปรุงดินกับแกลบค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ผสมดิน กับแกลบนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ผสมกันนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หว่านเมล็ดนะคะ เพื่อนๆ หว่านลงไปในแปลงเลยนะคะ แล้วก็นำฟางมาคลุมแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ชุ่มให้มากที่สุดนะคะ รดเช้ารดเย็นนะคะ รดทุกวันจนกว่าเมล็ดเขาจะงอกนะคะ เพื่อนๆ พอเมล็ดเขางอกมา ได้ใบเลี้ยงมาเราก็เว้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือเราจะรดเฉพาะช่วงเช้านะคะ เพราะว่าดินเขาอุ้มน้ำได้แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สวนเรานี่นะคะ เป็นที่ที่ อยู่ข้างนะคะ ข้างป่ายางพาราของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วเขาปลูกชิดทางสวนเรานะคะ แล้วทีนี้ กิ่งก้านของเขาก็ปกคลุมมาด้านของเรานะคะ ที่เรา ปลูกอะไรก็ไม่งามไม่ขึ้นนะคะ เราก็เลย ใช้วิกฤตนี้นะคะ มาปลูกสลัด ข้างร่มยางเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ในหน้าร้อนนะคะ เฉพาะหน้าร้อนนะคะ ถ้าหน้าหนาวปลูกไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้รับแสงแดดนะคะ แต่หน้าร้อนนี่น้องได้รับแสงแดดแบบ ประปรายนะคะ ก็พอได้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับการปลูกสลัดหน้าร้อนที่ไม่ต้องมุงหลังคา ไม่ต้องทำสแลนเดี๋ยวยังไง น้องโตสลัดพอเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเราจะมาทำ คลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้มาดูเทคนิคการ ปลูกสลัดแบบหว่านนะคะ ปลูกสลัดแบบหว่านแบบหน้าร้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเป็น ประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ